เพื่อนๆ วันนี้ลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนน่ะ ไปเจอนกเขาตกอยู่ข้างทางลูกสาวเอา มาให้เอาเอามาปล่อย เพราะว่าเขาปีกหักเนาะเพื่อนๆ ก็เลยว่าถ้าปล่อยที่บ้านเนี่ย แมวกัดแน่ๆเลยเพราะว่าเราเลี้ยงแมวใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ก็เลย รู้ว่านกชนิดนี้น่ะเขาไม่ได้อยู่ตามรังรังตามต้นไม้เนาะเพื่อนๆเนาะไม่ได้อยู่อย่างนั้นเขาจะอยู่ตามโพรงนี่ตามสระเราเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็มีน้อยนะคะนกชนิดนี้ชื่อนก นกจาบขาเล็ก อันนี้อันนี้เขาใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเพื่อนเพื่อนใกล้จะสูญพันธุ์ ก็เลยเอาเอามาปล่อยที่นี่เพราะว่าเขาจะอยู่ตามตามโพรงตามริมน้ำเนาะเขาจะปลอดภัยก็เลยเอามาปล่อยที่สระเนาะเพื่อนไปไปปล่อยด้วยกันเพื่อนๆไป นี่จะอยู่ตามโพรงอย่างนี้ลูกเห็นไหมเห็นโพรงไหม เนี่ยอย่างนี้เขาจะปลอดภัยไม่เป็นไร นี่ตรงนี้มีโพรงเพื่อนๆ เห็นไหมมีโพรงปล่อยเขาไว้ตรงนี้แหละเนาะ เอาไป ไปเลยเจ้านกจาบ ดูแลตัวเองด้วยนะ นั่นแหละนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละปลอดภัยอยู่ แถวนี้ไม่น่าจะมีงูไม่มีงูหรอกเพราะว่าไม่เคยเห็น เคยเห็น อยู่ตัวหนึ่งก็อยู่แถวแถวนี้แหละเขาจะมากินน้ำ แต่ แต่ว่ามีมดแดงด้วยนะ ดูซิว่าเขาอยู่ดีไหมอ่ะ โอเคเนาะโอเค โอเคเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันเนาะวันนี้พามาปล่อยนกจาบ นกจาบขายะเป็นเป็นสัตว์อนุรักษ์เนาะเพื่อนๆเนาะ ปล่อยต้องปล่อยเขาสงสารเขาเนาะ สัตว์อนุรักษ์หายากไม่มีแล้วไปกลับบ้านแล้วค่ะมืดแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย